สวัสดีจ้า ยายวันนี้ยายจะมาดูดวงให้อีกแล้วจ้า ดูดวงประจำราศีเกิดนะคะ วันนี้จะดูดวงให้ท่านที่เกิดราศีกุมจ้านะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้สุขภาพงานเงินความรักจ้า ยายดูดวงศาสตร์ไพ่ป๊อกนะคะ ยายก็นับถือมานานแล้ว ยายก็ได้มาทำ YouTube ยายก็มาดูให้เพื่อนๆจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะจ้าเพื่อนๆลูกหลานจ้าทุกท่านทุกคนจ้า อยากจะเริ่มดูให้เลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมจ้าเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่จ้า ท่านที่เกิดราศีกุมเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ สุขภาพงานเงินความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านที่เกิดราศีกุมค่ะเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้สุขภาพดีไม่มีปัญหาจ้าเรื่องสุขภาพนะมีอะไรเล็กน้อยก็รักษาหายได้จะไม่มีอะไรหนักหนานะคะ สุขภาพปลอดโปร่งดีจ้าหรือว่าถ้าไปเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพก็รักษาหายนะคะ เพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ดีจ้า การงานล่ะคะมีปัญหาขรุขระไหมคะ ดีไหมคะท่านที่เกิดราศีกุม แต่การงานนี่เจอปัญหาอุปสรรคมากมายเหลือเกินจ้ะท่านที่เกิดราศีกุมนะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้ การงานเจอปัญหาวุ่นวายมากเลยจ้า ช่วงนี้นะค่อยคิดค่อยแก้ระมัดระวังจ้ะเรื่องการงานอาจจะทำให้ เรามีความผิดพลาดได้นะคะเรื่องการงานนะท่านที่ตกงานก็ อาจจะยังไม่สมหวังนะเรื่องหางานช่วงนี้เพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีเลยจ้า นะคะท่านที่ทำงานกิจการ งาน เงินเดือนอะไรก็ตามจะเจอปัญหานะคะค่อยคิดค่อยแก้กันไปเพราะว่าดวงการงานเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีจ้ะเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่นี้จ้ะท่านที่เกิดราศีกุม การเงินเป็นอย่างไรบ้างคะท่านที่เกิดราศีกุม พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้ การเงินก็ไม่เดือดร้อนมากมายจะพอได้ใช้ได้จ่ายนะเงินใหม่ไม่เข้าเงินเก่าก็มีใช้ทำมาค้าขายก็พอได้ใช้ได้จ่ายจ้ะ นะคะท่านที่เกิดราศีกุมพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้เรื่องการเงินไม่มีปัญหาหนักหนาเกินกำลังจ้าค้าขายก็พอได้หมุนได้เวียนจ้ะ มีเงินจ้ามีเงินใช้เงินจ่ายไม่เดือดร้อนจ้ะ ประมาณนี้จ้า ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะท่านที่เกิดราศีกุม เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้ ความรักก็ไม่มีปัญหาจ้านะคะท่านที่เกิดราศีกุม รักใครเข้าใจกันดีท่านที่ยังโสดจะมองหาใครก็น่าจะสมหวังหรือว่าเจอคนดีนะเพราะว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วมีเลขเจ็ดเดินทางตัวเราเองไม่ได้เดินก็จะมีคนเดินมาหานะช่วงนี้จะมีการเดินทางจะเกี่ยวกับเรื่องเดินทาง ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีจ้าไม่มีปัญหาอะไรจ้าท่านที่ยังโสดจะมองหาใครก็น่าจะเจอคนดีหรือสมหวังนะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เพราะว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ จ้ายายก็ดูให้ครบแล้วท่านที่เกิดราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่จ้ะสุดท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนท่านที่เกิดราศีกุมหรือว่าทุกราศีหรือว่า เพื่อนที่เกิดมาในโลกนี้แล้วก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะสาธุ จ้า